มาดูเรื่องของความเป็นสมาชิกภาพของสสกันนะครับมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับสถานะของสสไพบูลย์นิติตะวันนะครับเรื่องของการพ้นสภาพเพราะว่าได้มีการยุบพรรคตัวเองไปแล้วก็เข้ามาซบอกของพรรคพลังประชารัฐอันนี้ก็มีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันส่วนเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้ก็คือสสเต้มงคลกิจเนี่ยแหละครับที่ตอนนี้ถูกศาลออกหมายจับนะครับกรณีที่เขาเคยไลฟ์สดพาดพิงนายศักดิ์สยามชิดชอบตอนที่เป็นคลัสเตอร์ทองหล่อนั่นแหละครับ
หมายเรียกเนี่ยครั้งแรกออกมาเมื่อวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ผมไลฟ์สด ในที่เขาดำเนินคดีเนี่ยไลฟ์สดตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แสดงว่าเขาออกหมายเรียกเนี่ยก่อนที่จะก่อนที่ผมจะกระทำความผิดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นหมายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
สสเต้ก็เลยไลฟ์ทันทีนะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับ ตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ขอศาลออกหมายจับในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์และการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีที่ถูกนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเข้าไปแจ้งความเมื่อครั้งที่สสเต้มงคลกิจไปไลฟ์เกี่ยวกับปมคลัสเตอร์ทองหล่อและก็พาดพิง
ค่ะ
ไปถึงรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้คณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรก็รับเรื่องกรณีที่สสมงคลกิจโพสต์ เฟซบุ๊ก ขู่ต่อยปากนายศิระเจนจาคะซึ่งเป็นสสพรรคพลังประชารัฐแม้ว่าต่อมาเนี่ยจะมีการลบข้อความนั้นออกไปแล้วนะครับแต่เขาก็มองว่านี่เป็นการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นไปแล้วจึงมีมูลเพียงพอที่จะสอบจริยธรรมของสสมงคลกิจได้ครับ จากสสมงคลกิจไปดูอีกหนึ่งด้านครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันยุบพรรคตัวเองนะครับ แล้วก็ย้ายมาซบพลังประชารัฐว่าเป็นการเข้าข่ายการควบรวมพรรคการเมืองหรือเปล่าจนต้องพ้นสภาพความเป็นสมาชิกภาพของสสหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้แล้วนะครับก็สรุปออกมาว่าสมาชิกภาพของสสนายไพบูลย์นั้นยังไม่สิ้นสุดลงครับเนื่องจากมีการตรวจสอบการสิ้นสภาพการเป็นพรรคการเมืองของพรรคประชาชนปฏิรูปไปเรียบร้อยแล้วก็พบว่าเป็นไปโดยชอบตามข้อบังคับของพรรค แล้วก็ตามพระราชพระราชพระราชกำหนดประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ เมื่อสิ้นสภาพของพรรคไปแล้วนายไพบูลย์เองซึ่งเป็นสสย่อมได้รับการคุ้มครองแล้วก็สามารถที่จะหาพรรคการเมืองอื่นสังกัดได้ภายในหกสิบวันดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยไม่ได้ผิดนะครับ
อืม